เฮ็ดหยังเนี่ยแม่
ตำเนื้อปลาเนี่ย เนื้อปลาตอง
คือเป็นตาตำยาก
โอ้ก็ยากละมันเหนียวตำให้มันเหนียวเนี่ยมันแกงจังแซ่บเนี่ย สิแกงสิลาบก็ตำ
วันนี้แม่สิเฮ็ด สิเฮ็ดหยังคือมีบักเขือ
<laughs> อ่ะนี่ เนื้อปลาตองค่ะ เอ้ เนื้อปลาตองขูดขูดแล้วฮักก็มาตำนี่บะเขือนี่แม่สิแกง แกงปลากายเขาเอิ้นแกงปลากาย
อ๋อเฮ็ดปลากายอ่ะ
เอ อ ขันมันเหนียวขันมันเหนียวได้ที่คือมันติดกันจังซี่เนี่ยเห็นปะ ใส่บะเขือกินผักหลายๆเอานี่แซ่ เอาเขือแซ่เริ่มจังบ่ดำลูกเด้อ หน้านี่มันอันปลูกยากด้วยเขือ นี่ อืมโหระพาเขาก็บ่ขึ้นเลย อืมบะเขือก็ดีของเขาอยู่ เงาะว่าเงาะคงแต่เก็บมาว่าซั่นก็ไข่อยู่เนี่ย ใส่ลงไปน้ำกันนี่แหละ ใส่ปลาแข้งน้ำปลาแข้งเฮียนเท่าไหร่แม่ประพรละมาปลาแข้งใส่ปลาแข้งให้เราก็
แล้วก็มีใส่กระชายติแม่
อืมใส่กระชายน้ำลูกเพราะว่ามันเป็นเนื้อปลาเนื้อหยังเฮาก็สิหั่นกระชายใส่ มันสิได้ดับกลิ่นดับหยังปลามันก็สิคาว นี่จื้อไว้เบิ่งแล้วไปเฮ็ดเด้อบ่แม่นมาสอมาถามซื่อๆหัดจื้อไว้ถ้าไปเฮ็ด สิมีกลิ่นของกระชายใส่ไปอืม เฮ็ดไปตามใจชอบชอบแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อที่ว่าใจยื้อเจ้าเจ้าเผ็ดหลายสุเทียเผ็ดกินบ่ได้ว่าซั่นว่าบัดนี้ก็สิซอบลง บัดบ่เผ็ดดอกตีเอ้ยบาดเนี่ยอ่านั่น มันแต่เมื่ออีหยังมากมายดอกจ้ะพี่น้องเฮ็ดธรรมชาติธรรมดา อีสานนี่ล่ะ บ่ได้เอาเข้มข้นปานใดดอกค่ะ ก็สิเติมน้ำลงไป บ่ได้เข้มข้นถึงมีแต่กะทิบ่มีหางกะทิเฮาก็เติมน้ำมื้อนี้ล่ะเฮาใส่กะทิกล่อง <laughs> ใส่กะปิน้ำลงไปจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ มาปรุงเครื่องกันโลดบาดนี้น้ำตาลมะพร้าวค่ะ <laughs> หวานนิดนึงเด้อ อ่ะ แนวใดสิแซ่บก็ใส่ลงไป
บักขี้เหี้ยน่ะ
เออเอาใส่ชูรส
อีตัง
อืมใส่ชูรสรสดีก็ใส่ลงไปรสดีมาเปิดซ้ำอันหีหมดแค่นี้ไหม เปิดก็เปิดซ้ำหีหมดกูใจให้เว้ย
น่าตีติ
แม่นด้วยอ่ะนั่นใส่รสดีลงไปเออนั่น
โอ้ ย
รสดีแล้วมันใส่น้ำปลาจักน้อย เพีย นั่น อ่านใส่ลงไปเลยบาดเนี่ยแกงเอาเจาะเทียคาบเดียวนั่นซีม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 บัดเนี่ย อืมแซ่บแล้วแซ่บแล้วมันอีมันเดือดเท่าเนื้อปลาลงจ้ะ นี่ อ่ะแล้วแต่ถนัดเท่าเอามือนี่แหละยิบนั่น นั่น
เอามื้อนี่ล่ะเฮ็ดกินกันเอง
เออเอามามือนี่แหละเว้าพร้อมน้ำลายลงน้ำคือใดบุ หัวแม่มึงหยังอีตี ห่วย เนี่ยเหนียว
แล้วก็
เว้าจักเอ็ดเนาะ
อืม
แม่เฮ็ดคำใหญ่ใหญ่เฮ็ดหยังก็ได้
โอ้ยกะบีบีเอาซุบ่
เฮ็ดคำ
นาตีว่าสิว่า
มีมือบีติ
ใหญ่หลายเออ
อยู่แม่กินคำใหญ่เนาะ
อืมใส่ลงไปจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง
ผู้อื่นเพิ่นบ่อ้าปากกว้างได้คือเจ้าเด้
อืม นี่
ถนัดข่อยถนัดอาหารลาว
นี่อืม
ถ้าลาวก็จะแซ่บ
เฮ็ดหมดติน่ะอืม
จ้ากูพิจารณาแกมึงอย่าเพิ่งมาถามแม่จ่าหายมาแม่จ่า
เจ้ แม่หมอ
แม่หมอหายมาผัวเพิ่นลงทงลงทาโอ้ผัวเพิ่นลงน้ำก็เป็นปลาขึ้นโคกก็เป็นเห็ด
อืมเป็นไข่มดแดงเป็นเห็ด
อืม ลูกใส่มันเบิดนี่แหละเพราะกระเทิน
เอออ่ะโอเค
อืมอืมแล้วเด้เนี่ยค่ะพี่น้องใส่ลงไปโอ้ยขาดแต่ว่าเขาบ่มีโหระพาแม่ตีโหระพาอยู่ร้านเก๊กก็บ่มีมือเนี่ยใส่ลงไปเลยค่ะนี่นานต้องใส่เดือดๆเด้อมันจังค่อยบ่ดำอันนี้เลยจ้าอุ้ยยื้อพนาเขียนซื้อไว้ <laughs> เขียนซื้อเอาไปวัดเมื่อวานนี่ตีเฮ้อไปเพ้นนี่ตี
เนาะ ย้ำออกไปวัดติของเขาก็หยังก็ต้องเขียน
เขียน ปลาหมอมันมักโอ้ยต้องคนบักเขียนี่หมอเดือดๆจังค่อยเอาลงเด้อลูกเด้อมันจังบ่ดำเด้อเห็นบ่บ่ดำเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องผู้ใด <laughs> แกงปลากายเด้อค่ะเด้อเนี่ยเนื้อปลาตองกายนี่ล่ะลูกอ่ะเฮามักอันซ้ำใดเฮามักเละมักหยังซ้ำใดแม่บ่มักเละแม่ก็บ่ไว้โดนบักเขือสุกบักเขือเละบ่เละซ้ำใดแล้วแต่เฮาเด้อค่ะเด้อแต่ว่าสำคัญต้องอันบักบักเขือนี่ปอกแช่น้ำเกลือเด้อค่ะแล้วบัดนี้มันจังบ่ดำเวลามันเดือดๆเฮาจังค่อยเอาลงคันบ่เดือดมันสิดำเนี่ยค่ะก็ต้มไว้จนพอพอใจล่ะค่ะว่าสิเอาสุกเอานั่นซ้ำใดค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง <laughs> เอ้ยก็แซ่บล่ะเนาะเพิ่น
หอมเป็นตาแซ่บคักแม่